สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ วันนี้ ตามที่พูดไว้นะว่าจะขึ้น กรงนกรูปแบบใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ วันนี้ ตามที่พูดไว้นะว่าจะขึ้น กรงนกรูปแบบใหม่ทรงกองเนาะที่เอา อุปกรณ์มาเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เอามาตกแต่งใหม่นะครับ จะมีอยู่ <coughs> 3 อย่างครับ ที่จะแนะนำนะครับ มันจะมีอยู่ อุปกรณ์ตกแต่งผมจะใช้ ไม้4ชนิดนะครับไม้สี่ชนิดนะครับ จะแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะก็คือถ้าแกนกลข้างล่างก็จะใช้ไม้ประดู่นะครับ แล้วก็ค้อน ก็จะใช้ธรรมดาไม่ได้อะไรก็คือไม้ประดู่นะครับ อันสั้นอันยาวกากบาทนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือ จะเป็นกรนะครับกรประตูผมจะใช้3อย่างนะครับ ข้างบนข้างล่างจะใช้เป็น ไม้บุตรนาคนะครับจะใช้เป็นไม้บุตรนาคนะครับ ไม้บุตรนาคแล้วก็แกนตรงกลางนะครับ จะมี3อันอย่างนี้เนาะตรงกลางผมจะใช้ไม้พยุงนะครับ เป็นไม้พยุงเก่า เก่ามากนะครับเก่าเก่ามากๆนะครับ ที่ตัดมาแล้วไม่ต่ำกว่า50 ปีนะครับจะใส่แถม ให้ไปนะครับ ก่อนยึดซี่มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นไม้บุตรนาคเหมือนกันครับจะเป็นลายแบบนี้นะครับตัวนี้ทำยากมากนะครับ แล้วก็แป้น อาจจะ ใส่ข้างบนหรือว่าจะใส่ข้างล่างผมจะใส่ข้างล่างแล้วกัน อันนี้แป้นเป็นลายสวยมากนะครับเป็นไม้ บุตรนาคนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งครับ ไม้ที่เนื้อแข็งทีเดียวเลยที่แข็งมากเลยครับ จะทำยากนิดหนึ่งแล้วแป้นก็จะใช้บุตรนาคเหมือนกันครับ แป้นจะใช้ไม้บุตรนาคถ้าเสร็จยังไงขั้นตอนยังไงนะ วันนี้จะเอามาให้ดูแค่ ขั้นตอนที่ขึ้นลายนะครับขึ้นลายเสร็จนะครับ ถ้าขึ้นลายเสร็จแล้ว ก็จะลงอีก ก็คือ เป็น 3 ขั้นตอนสุดท้ายแต่ตัวนี้ลงไป2ขั้นตอนไปก่อน2ขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกนะที่จะแนะนำนะครับนี่จะเอามาให้ดูเลยนะครับ ก็ มีนี่นะครับ ไม้ที่4ที่ใส่ก็คือเป็นไม้แดง นะครับเป็นซี่ไม้แดงทั้งใบนะครับ นี่ครับ จะใส่เป็นซี่ไม้แดงทั้งใบอันนี้ยังไม่เสร็จใส่ลายยังไม่เสร็จนะครับถ้าเสร็จ เดี๋ยวค่อยดูท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปให้ดูให้จบนะครับ จะเป็นไม้แดงนะครับที่ใส่ ซี่นี้จะอยู่ 3.5 นะครับ 3.5 มิลครับ 3.5 มิลก็ถือว่าใหญ่แล้วถ้า 4 มิลจะใหญ่เกินไปนะครับ ผมก็เลยลดลงมาเป็น 3.5 มิลนะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ จะมาอธิบายคือ ผมจะใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้คู่หนึ่งแล้วก็ใส่ตรงนี้คู่หนึ่งนะครับถ้าเสร็จแล้ว ก็จะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็โอเคนะครับ ไปดูเลยครับ โอเคครับ ใส่ลายนะครับที่ ผมได้บอกไปนะครับเมื่อค่ำพอดีเนาะเสร็จพอดีแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับคือใส่แป้น แล้วก็ใส่กลอนประตูก็จะ เอาไว้ลงพรุ่งนี้ทีเดียวเนาะแล้วก็จะออกไป เอาไปแฝนดูว่าเปรียบเทียบดูว่า ใบที่ใส่ใช้ไม้ไผ่ กับซี่ไม้แดงเนาะมันจะแตกต่างกัน ยังไงนะครับ ครับ ก็จะ เสร็จทุกขั้นตอนจาก ขึ้นลายนี้นะครับ ก็จะไป ออกไปให้ดูข้างนอกนะครับเพราะว่าใบนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ แอดไลน์มาหรือว่า โทรมาสอบถาม เรื่อง ราคาได้นะครับ เพราะผมจะไม่พูดออก คลิปนะครับ พูดหลังไมค์นะครับ ซี่จะเป็นซี่ไม้แดงนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับต้นคลิปเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ใส่ลายเรียบร้อยนะครับ มันอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมืดนะครับ เป็นกลางคืนพอดี ครับอันนี้เป็นซี่ไม้แดงนะครับ ให้ดู เป็นซี่ไม้แดงนะครับเวลาใส่ลายเข้าไปมันก็จะตัด กับลายสวยพอดีนะครับตัวนี้นะครับกด ข้างล่างนี้จะ5เซนนะครับ ข้างบน5เซนข้างล่างนี้จะ6เซนนะครับ ลายเสมอสวยนะ ใช้หวายแท้นะครับไม่ใช่หวายเทียมนะครับหวายแท้ใส่ลายให้นะครับ ดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็นลายสวย ครับ ไม่แตกต่างกัน กับข้างนอกนะครับ ข้างในกับข้างนอกนะครับลาย นี่ครับ ใบนี้สวยมากนะครับ ให้คอมเมนต์มาหรือว่าแอดไลน์มาถามสอบถามขนาดหรือว่า ถามขนาดถามราคาได้นะครับตอนนี้น่าจะ40เซนนะครับใบนี้40เซนแน่นอน ก็จะใส่แป้นนะครับใส่แป้นแล้วก็ ใส่ก้นใส่กลอนประตูนะครับ ก็พรุ่งนี้น่าจะได้ น่าจะเสร็จประมาณบ่ายๆนะครับ หรือว่าช่วงเย็นๆนะครับจะได้ลงคลิปให้ดูชัดๆกลางแจ้งนะครับเพราะตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ อาจจะแสงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ให้ดูชัดๆ ดูใกล้ๆหน่อยก็ได้ ครับเป็นซี่ไม้แดงนะครับ แล้วก็จะมีซี่ ไม้บุตรนาคนะครับผมจะใช้ไม้บุตรนาคทั้งใบนะครับ อาจจะใช้ไม้บุตรนาคทั้งใบแล้วก็ไม้แดงทั้งใบไม้ประดู่ก็ทั้งใบอยู่แล้วมีอยู่แล้วแต่มันจะเป็นซี่ไม้ประดู่ อาจจะมีซี่ไม้ที่แปลกๆเนาะ ที่เป็นไม้มงคลเนาะผมก็จะสั่งมาทำ เป็นพิเศษเดือนละใบหนึ่งนะครับเดือนละ1ใบเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ มาสอบถามเรื่องราคาได้นะ ถ้าเสร็จ ก็จะลงคิวให้เลยแล้วก็จะจัดส่งให้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็พรุ่งนี้รอติดตามนะครับรอติดตาม เสร็จสมบูรณ์นะพรุ่งนี้จะไปแขวนให้ดูว่ามันจะ แตกต่างกันเยอะมากนะครับตัวนี้จะสวยมากครับสวยกว่าไม้ไผ่ เยอะนะครับ เราแค่ ผมจะลองทำดูว่ามันจะสวยไหมคือสวยมากใบนี้สวยสวยมากๆนะครับแต่หวายก็ไม่ค่อยจะเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ หวายจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่จะไม่ค่อยใสเหลืองเท่าไหร่ ครับอาจจะมี ตำหนิบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็เป็นหวายเหนียวนะ ใบต่อไปอาจจะทำเป็นเครือไม้นะครับ เครือไม้ที่ย้อมสีนะครับย้อมสี ผมจะเอาเครือไม้ไปย้อมสีนะ เดือนหน้านะครับรอติดตามดูนะครับ ก็โอเควันนี้เอามาอธิบายมาบอกไว้นะครับ รอชมพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ อาจจะเร่งนะครับไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้นะครับผมจะเร่งทำนะครับ วันนี้จะพยายามใส่แป้นให้ได้เพราะว่ามันดัดไม่ได้ไม้พวกนี้มันแข็ง เราจะใส่แป้นยังไงเดี๋ยวจะ ไปลองดูอีกทีหนึ่งหรือว่าเราจะ ใส่แล้วเราค่อยมาประกอบหรือยังไงถ้ามาประกอบมันจะไม่แน่นนะครับผมต้องยิงติดตรงนี้ด้วยนะครับ แป้นผมต้องดึงให้ติดตรงขอบนี้ด้วยถึงจะแข็งแรง โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับรอติดตามพรุ่งนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ